สำหรับวันนี้ต้องบอกก่อน ต้องมาที่นี่ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนปีมะเส็งให้เป็นปีเฮงตลอดทั้งปีกับน้องมิวขอเสียงมิวเลียนด้วย ต้องเอาให้ถึงล้านนะเพราะมิวเลียนมันต้องเป็นล้าน เป็น10 ล้านนะ
เออมันจะต้องถึงล้าน
มิวเลียนช่วยกันหน่อยนะฮะวันนี้นะครับอยากให้มาที่นี่เพราะอะไรไอคอนสยามมีสิ่งที่หลายๆคนถามน้องมิวถามอาจารย์เพราะน้องมิวอาจารย์เจอกันหลายงานนะฮะบอกอาจารย์ทำไมหน้าเด็กจังกินเด็กหรือเปล่าครับพี่สุพจน์งงนะฮะ
อันนี้คำถามเหรอคะ
บอก คำถามเราก็บอกว่าไม่ใช่ครับน้องมิวสิ่งที่สำคัญอันที่หนึ่งรับพลังงานบวกดีๆซึ่งที่ไอคอนสยามมีโค้งน้ำท้องมังกรหนึ่งเดียวในประเทศใครถามทำไมอาจารย์คฑา เป็นแมวเก้าชีวิต ต้องมาที่นี่เลยเฮงยืนหนึ่งที่โค้งน้ำท้องมังกรไอคอนสยามเราต้องมารับพลังฮวงจุ้ยที่ดีเพราะเป็นโค้งโอบอุ้ม เรียกว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยรับพลังจากน้ำหมายถึงชีวิต การก่อกำเนิดความอุดมสมบูรณ์นะฮะสองต้องมาเพราะว่าไม่ใช่มาเฉพาะปีไหนมาดีเป็นพิเศษไหมคะเพราะปีนี้นะครับ ทางพี่สุพจน์นะครับทางพี่หนูอนุมัติเลยให้เราเดินทางไปเมืองกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วอัญเชิญเทพเจ้าปกติเชิญองค์เดียวนี่ก็ยาก อันนี้เชิญเต่าบ้อสมเด็จพระนุตตรธรรมมารดาพระมารดาแห่งดวงดาวผู้สร้างดวงดาวและจักรวาลและองค์60ไท้ส่วยคือเทพเจ้าประจำปีเกิดของทุกคนมาไว้ที่นี่ ซึ่งเราจะได้สร้างมณฑลพิธีตามแบบโบราณประเพณีแล้วแบบจัดเต็มครับ เพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าจะเป็นวัฒนธรรมแบบไทยหรือจีนเราต้องส่งเสริมและทำให้ถูกต้องตามพิธี งั้นพิธีที่เราจะต้องไหว้ โดยเฉพาะคนปีมะเส็งปีกุลปีวอกปีเสือรวมไปถึงทุกปีต้องไหว้องค์เต่าบ้อก่อน ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไปไหว้องค์ไท้ส่วยประจำปีที่ชื่อว่าองค์โกซุย เสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไหว้ไท้ส่วยของตัวเองอย่างน้องมิวอาจารย์รู้แล้วมิวเลี่ยนรู้หรือเปล่าน้องมิวปีอะไรนักกษัตริย์อะไร อะไร โอ้โหรู้กันหมดเลยแต่คนนี้ตอบถูกก่อนคนนี้ปีอะไรไม่รู้แต่ดูหุ่นกับหน้าแล้วสงสัยเป็น แต่ดูแล้วน่าจะเป็นหมูมากกว่า เดี๋ยวอาจารย์มีรางวัลให้มิวเลียนคนนี้ด้วยเพราะตอบเร็วสุดนะฮะ ขอรางวัลจากอาจารย์นะครับจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวฮ่องกงประจำประเทศไทยด้วยนะครับน้องเหน่งหรือน้องเฟรมขอรางวัลมาด้วยนะฮะอันนี้
โอ้ มีรางวัลกลับบ้านด้วยค่ะ อาจารย์ไม่เคยมามือเปล่าเลยนะคะ
ไม่เคยมามือเปล่าเราต้องจัดให้เพราะว่างบสนับสนุนไม่ใช่ของผมเป็นของไอคอนสยามนะฮะเพราะฉะนั้นแจกเท่าไหร่ก็แจกได้นะฮะสบายสบายเลี่ยงเลี้ยงเลยนะฮะรบกวนให้น้องมิว
โอ้โห ว้า
พาไปให้เลยครับเชิญเลยครับน้องมิวครับผมให้เองมันไม่พิเศษต้องน้องมิวให้ครับน้องมิว
ว นะ อาจารย์รู้ใจจริงๆนะใครถูกใจอย่างนี้ขอเสียงหน่อยแล้
ผม ปีเดียวกับน้องมิวด้วยนะฮะ
ว โอ้โห ถ่ายรูปด้วยสักนิดหนึ่งค่ะ
วันนี้จะบินไปฮ่องกง
นี
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอช็อปไอคอน
่
50,000 ก่อนอันนี้อาจารย์ให้ดูแต่ไม่ให้ให้รับจากมือ
นี่
น้องมิวปีแพะเหมือนกัน
ใครอยากรับจากมือบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยตายแล้วอาจารย์รู้ใจนะคะอาจารย์รู้ใจแฟนคลับมากๆ
ขอบพระคุณครับ สบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาจ่ายใต้โต๊ะอาจารย์มาแล้ว750นะ
โอ้โห มูลค่าเลขมงคลนะมานะน่ารักน่ารักนะ
เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นสบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงนะฮะจึงต้องมาที่นี่ครับเพราะว่าไทยสวยเอี้ยมีครบ60องค์นะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดเลยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยโค้งน้ำท้องมังกรแห่งนี้เดินไปเดินมามิวรู้สึกไหมว่ามีพลังมิวรู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะว่าผมเอง ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันที่ผมจะไปไหว้ประจำปีหลายๆท่านโดยเฉพาะ ถ้าเคยเจอกับผมโดยเฉพาะชุมชนชาวจีนแถวๆนี้นะครับ ก็ศาลเจ้าเกียงอังเกงซึ่งมีองค์เจ้าแม่กวนอิมที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะครับที่มีองค์เจ้าพ่อกวนอูแล้วก็มี เจ้าพ่อม้า